สำหรับท่านที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันที่มีการยืนยันตัวตนการเข้าใช้แอปเป๋าตังภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ณ ตอนนี้ท่านสามารถไปตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทตามโครงการเราชนะได้แล้ว ก็ขอให้ท่านไปที่เว็บไซต์เราชนะ ดอทคอม จากนั้นก็กรอกข้อมูลของท่านนะครับ กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก กรอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิดของท่านนะครับ จากนั้นท่านก็จะได้รับทราบว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ผ่านการคัดกรอง ถ้าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ ท่านก็จะได้รับเงินในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไป ซึ่งเงินก็จะโอนเข้ามาในแอปเป๋าตังของท่านนะครับ ต่อเนื่องไปทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ได้ไปจนครบคนละ เจ็ดพัน บาท และมีเวลาใช้เงินไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ อันนี้สำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์ ส่วนท่านที่เมื่อใส่ข้อมูลไปแล้วเนี่ยทางระบบขึ้นมาว่าท่านไม่ผ่านการคัดกรอง เนื่องจากสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ ท่านยังมีโอกาสแก้มือนะครับ ก็เรียกว่าท่านยังสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ เพื่อให้ทางหน่วยงานภาครัฐนั้นทำการตรวจสอบใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งการยื่นขอทบทวนสิทธินั้น ท่านสามารถยื่นได้ทางเว็บไซต์เราชนะ ดอทคอม ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม หกสี่ ซึ่งเมื่อท่านยื่นขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว ทางกระทรวงการคลังจะนำข้อมูลของท่านไปตรวจสอบไปประมวลผลใหม่อีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ท่านนั้นได้รับการยืนยันชัดเจนว่ามีการตรวจสอบอย่างละเอียด และก็จะแจ้งผลให้ท่านทราบต่อไป แต่ว่าการขอทบทวนสิทธิ์และการตรวจสอบอย่างละเอียดในรอบที่สองนั้นนะครับ ผลการตัดสินผลการคัดกรองจะถือเป็นการสิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ถ้าตรวจสอบครั้งที่สองในระบบการทบทวนสิทธิ์แล้ว ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการตัดสิน ในส่วนของท่านที่เป็นประชาชนทั่วไปที่ไม่มีบัตรคนจน และไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ซึ่งท่านนั้นไปลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาที่เว็บไซต์เราชนะ ดอทคอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานั้น ท่านก็สามารถเริ่มไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับ สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไปที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม เช่นเดียวกัน และหากว่าท่านนั้นผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์นะครับก็จะเริ่มได้รับเงินตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ก็ได้ทุกสัปดาห์ต่อเนื่องไปจนครบ เจ็ดพัน บาท และมีเวลาใช้เงินไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่ทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาเท่าเทียมกันหมดนะครับ โดยมีกติกาหลักๆก็คือ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ สัญชาติไทย ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นข้าราชการหรือเจ้าที่ของหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ไม่เป็นผู้รับบำนาญหรือได้รับเบี้ยหวัดเป็นประจำทุกเดือนจากหน่วยงานราชการ มีรายได้พึงประเมินภาษีไม่เกิน สามแสน บาทต่อปี และมีบัญชีเงินฝากทุกธนาคารรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท ณ เดือนธันวาคม หกสาม และสำหรับท่านพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็ยังสามารถไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ซึ่งก็จะเปิดลงทะเบียนไปจนถึงเวลา ห้าทุ่มของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ ไม่มีการจำกัดจำนวนนะครับ กี่คนก็ได้นะครับ ขอเพียงท่านผ่านเกณฑ์ ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทครับ ส่วนท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีบัตรคนจนนะครับ ท่านก็สามารถไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราชนะได้เช่นเดียวกัน โดยขอให้ท่านไปที่ธนาคารของรัฐที่อยู่ใกล้บ้านของท่าน ก็กรุงไทย ออมสิน หรือว่าธกส ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ในสามธนาคารนี้ ท่านสามารถไปลงทะเบียนได้ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไป ก็เอาตัวจริงของท่าน แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงไปด้วย เดี๋ยวทางเจ้าที่เขาจะอำนวยความสะดวกให้กับท่าน ยังไงทุกคนมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเท่าเทียมกันหมดครับ ขอเพียงท่านผ่านเกณฑ์จากโครงการเราชนะครับ